ครับสวัสดีครับ อยากจะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกในวันวิสาขบูชา แล้วก็ช่วยแชร์ว่ากิจกรรมที่ทำในวันนี้มีอะไรบ้างครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอให้ท่านได้แนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุชานี แสงสุวรรณค่ะ ประธานสถานีโทรทัศน์ BMC TV ซึ่งเป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ครับก็อยากจะสัมภาษณ์ความรู้สึกในวันนี้ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ได้ทำวันนี้บ้างเหรอครับ
ค่ะเนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยเผยแพร่ของกรมการศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นในวันสำคัญระดับโลกเช่นนี้ก็คือวันวิสาขบูชา ซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะคะที่ชาวโลก โดยองค์การยูเนสโกเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนา โดยถือว่าวันวิสาขบูชานะคะ เป็นวันสำคัญระดับโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดกิจกรรมในวันนี้ ก็ได้รับมอบหมายนะคะ จากกรมการศาสนาว่าให้หน่วยเผยแพร่ซึ่งเราเป็นภาคเอกชน ว่าจะจัดอะไรยังไง เพราะปกติเราจะจัดต่อเนื่องมาตลอดนะคะ ภายใต้โครงการพบพระพบธรรม ปฏิบัติธรรมนำสุขนะคะ ซึ่งจะทั้งภาคประชาชนทั่วไปเด็กเยาวชน สถานศึกษานะคะ แต่เผอิญช่วงที่จัดงานในครั้งนี้เป็นช่วงที่ยังมีสถานการณ์โรคระบาด เราก็ มีการถ่ายทอดสดนะคะทางออนไลน์รวมทั้งอาจจะมีผู้คนมาก็ตามสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมหลักในเรื่องของการ ทางด้านพระพุทธศาสนา ซึ่งพวกเรานี่ก็ถือว่าเป็นพุทธมามกะ เราได้ประกาศตัวกันแล้วนะคะ เป็นพุทธมามกะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมในวันนี้ ค่ะคำว่าพบพระแล้วคุณจะได้พบธรรม นั่นก็คือได้รับในวันนี้ก็จะมีเชิญท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวราภรณ์นะคะ รองเจ้าอาวาสวัดเทพธิดารามวรวิหาร ซึ่งท่านจะเป็นผู้ที่ผลิตรายการทีวีหลาย หลายรายการมากๆเลยนะคะ ทางด้านพระพุทธศาสนา เผยแพร่ทั้งภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย ก็เลยได้นิมนต์ท่านให้มาได้มาเทศนาธรรม แล้วก็มานำให้พวกเราได้สวดมนต์และสำคัญมากก็คือในช่วงสุดท้าย 15 นาทีแห่งการหยุดโลกเพื่อสันติภาพค่ะ เราจะปฏิบัติธรรมกันนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิด้วยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วยแล้วก็ BMC TV ด้วยนะครับ ที่ได้ให้เกียรติได้จัดงานนี้นะครับ แล้วก็ให้ชาวพุทธทุกคนได้มาทำบุญร่วมกัน แล้วก็ได้นั่งสมาธิครับขอบคุณมาก สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับวันวิสาขบูชาในวันนี้แต่ก่อนอื่นขอให้ท่านได้แนะนำตัวก่อนครับ
ครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม นายณพล อัมพรพิไลฤทธิ์ครับเป็นผู้พิพากษาอยู่ศาลเยาวชนสมุทรสงครามครับผม
ก็อยากจะสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับวันวิสาขบูชาในวันนี้ด้วยครับ
ครับ ก็วันนี้เป็นวันดีหนึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับเป็นวันที่เราต้อง ก็เรียกว่าเป็นวันสำคัญของโลกนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ดีครับผม ก็เป็นวันที่เราจะต้อง บูชาน้อมรำลึกถึง คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับเป็นวันที่เราต้อง ไปวัดทำบุญ นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีครับก็อยากจะสัมภาษณ์ความรู้สึกในวันนี้ครับวันวิสาขบูชาแต่ก่อนอื่นขอให้ท่านได้แนะนำตัวก่อนครับ
ครับสวัสดีครับผมปูจิรพันธ์นะครับนักแสดงอิสระนะครับก็วันนี้เป็น วันสำคัญแห่งชาติหรือสำคัญ ของโลกเลยก็ได้ว่าได้ครับ ประชาชนและก็ ทุกท่านนะครับที่นับถือศาสนาพุทธก็ต้องจำและระลึกถึงวันนี้ให้ได้ว่าวันนี้คือวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนา ก็ พระพุทธศาสนาของ โลกเราเนี่ยสั่งสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีธรรม มีคุณ รู้จักบุญคุณรู้จักตอบแทนบุญคุณคน สาระในวันนี้ก็ มี ประวัติศาสตร์มานานมากจนถึงลูกถึงหลานถึงเหลนเลยครับให้ทุกคนรู้จักพระพุทธศาสนารู้จัก คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อยากให้ทุกคน ได้รำลึกถึงวันนี้สืบต่อเนื่องต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานครับผม
ขอบคุณมากครับแล้วในวันนี้มีกิจกรรมจะไปทำบุญหรือว่าไปเวียนเทียนที่ไหนบ้างไหมครับ
ก็วันนี้ก็ ติดงาน <laughs> ก็ถือว่าวันนี้ได้มาทำบุญที่ BMC TV ก็ถือว่าได้ รำลึกถึงพระพุทธศาสนาแล้วครับ ก็ถ้ามีโอกาสถ้าเสร็จงานเร็วก็อาจจะไปเวียนเทียนครับ
ขอบคุณมากครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกในวันวิสาขบูชานี้แต่ก่อนอื่นขอให้ท่านได้แนะนำตัวเองก่อนครับ
ค่ะ เรียกเล่นๆว่าเรียกง่ายๆว่าชื่อนุ้ยนะคะตรงนี้พี่นุ้ยได้มีโอกาสมาร่วมงานที่นี่ที่เกี่ยวเนื่องกับวันวิสาขบูชาใช่ไหมคะปกติแล้วพี่นุ้ยก็เป็นคนสายพุทธอยู่แล้วนะคะก็จะปฏิบัติสวดมนต์ใส่บาตรกันทุกเช้าอยู่แล้วค่ะประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้อยากจะขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับวันวิสาขบูชาในวันนี้นะครับ แต่ก็ก่อนอื่นขอให้ท่านได้แนะนำตัวก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับผมเขมพลจากพุทธยาครับ
ก็ในวันวิสาขบูชานี้ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างล่ะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่ทำบ้างไหมครับ
ครับ ในวันวิสาขบูชาเนี่ยถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุดของชาวพุทธศาสนานะครับ ซึ่งเป็นวันตรัสรู้ประสูติปรินิพพานนะครับ แล้วก็วันนี้ถือเป็นวันประวัติศาสตร์อีกหนึ่งวันนะครับ ที่ชาวพุทธนะครับ พุทธมามกะทุกท่านเนี่ย จะได้น้อมนำสิ่งที่ดีนะครับ เข้าวัดสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม ประกอบจากกิจกรรม ดีๆนะครับ เพื่อถวายนะครับแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็น้อมถวายองค์พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์นะครับ
ก็ขอขอบคุณมากครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้อยากจะขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกในวันวิสาขบูชานี้ครับ แต่ก่อนอื่นขอให้ท่านได้แนะนำตัวเองก่อนครับ
ค่ะชื่อนางสาวปฐมลักษณ์เสนีวงศ์ณอยุธยานะคะข้าราชการกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมค่ะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้มา BMC TV นะคะ หน่วยสถานธรรมสถานนะคะของวิเศษสาครฤทธิ์นะคะของหลวงวิเศษสาครฤทธิ์นะคะโดยสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรมนานาชาตินะคะ หน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็รู้สึกยินดีนะคะที่วันนี้ทาง BMC TV เนี่ยได้จัดกิจกรรมดีๆนะคะในวันวิสาขบูชานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญอีกหนึ่งวันนะคะที่พุทธศาสนิกชนนะคะตั้งแต่เช้านะคะเราก็จะมีการตักบาตรตอนเช้านะคะแล้วก็จะมีการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะและช่วงเย็นนะคะเราก็ยังมีการเดินเวียนเทียนนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะที่ช่วงเย็นถ้าท่านสะดวกนะคะก็ทุกวัดนะคะวันนี้เวลาประมาณ 19 นาฬิกานะคะก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะคะมาร่วมเดินเวียนเทียนกันนะคะเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะขอโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะสาธุค่ะ
ขอบคุณมากครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
เดี๋ยวคุยกับคุณพี่หน่อย ก่อนที่จะเข้าสู่รายการคุณพี่มีความรู้สึกยังไงคะวันนี้ที่มาร่วมงานวันนี้มีโปรแกรมไปเวียนเทียนด้วยหรือเปล่าคะไหนลองเล่าให้พวกเราฟังสิ
ปกตินะคะ ดิฉันเนี่ย ค่อนข้างจะเคร่งครัดในการปฏิบัตินะคะเป็นฝ่ายปฏิบัติ จะ นั่งสมาธิทุกวัน แล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตา ค่ะแล้วก็ วันพระก็ไปถวายอาหาร บาท แก่พระภิกษุสงฆ์อันนี้เป็นความสุขใจมาก ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านเราชาวพุทธเนี่ย ต้องช่วยกัน จรรโลงพุทธศาสนาเอาไว้ ถ้าเราไม่ช่วยกันวันนี้ วันหน้า เราจะไม่มี ศาสนาพุทธ อยู่ยืนยาวขนาดนี้ ต้องฝากทุกท่านนะคะ คืออีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือ เราเนี่ยเกิดมา วันนี้ ค่ะ เราทำความดีหรือยัง ให้มันสะสมความดี เพราะความดีเนี่ย ไม่สิ้นสุด แล้วก็ ต้องให้ทาน การให้ จะดีที่สุด ยิ่งให้ยิ่งได้รับ บุญนั้นสะสมไว้ ในชาตินี้แล้วก็ต่อต่อไป ปัจจุบันไม่ขวนขวาย อนาคต ไม่ไขว่คว้า ไม่ต้องทายถึงอนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร ก็ฝากให้ทุกคน ไขว่คว้าหาบุญเอาไว้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ขอแนะนำตัวค่ะ
ขอกราบขอบคุณมากครับผม นายวัฒนาไทยประกอบครับ ถามว่า เป็นใครมาจากไหน <laughs> คือเราเริ่มเข้ามาตั้งแต่ก่อตั้งสถานีครับ ครับได้ครับ เพราะว่าจริงผมก็ ยึดปฏิบัติมาตลอดนะครับคือเช้าก็สวดมนต์ ครับเย็นก็สวดมนต์ หลังจากสวดมนต์แล้วเราก็นั่งภาวนานะครับ คือการนั่งภาวนาเนี่ยถามว่า มันได้อะไร คือมันได้เยอะมาก ได้แน่ๆคือความสงบ ครับคือเราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครนะครับ คือช่วงที่เรานั่งภาวนาเนี่ยจิตเราก็สงบไปด้วย นะครับแล้วทำให้ สิ่งต่างๆเนี่ยถามว่ามันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นจริงกับครอบครัวมันร่มเย็น นะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวเรียบร้อย ครับก็ ฝากไว้แค่นี้ครับ เราชาวพุทธด้วยกันครับ
อนุโมทนานะคะ